สวัสดีครับ ผมชินจังตามสบายนะครับ วันนี้พามารีวิว TZR หนึ่งร้อยห้าสิบ สีขาวแดงครับผม สีสันสวยงามครับผม สีตีไปให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สีโครงสวย เกียร์โยงหนุ่ยเลสซิ่ง สวิงอาร์มชุบ ดุมหน้าหลังชุบนะครับ ปั๊มเบรกหลังชุบ จานหน้าชุบนะครับผม ท่อผ่าเรียบร้อยแล้วครับ เอกสารครบโอนครับ ระบบไฟติดครบทั้งคันนะครับ ชุดสวิตช์ประกับ ที แซด เอ็ม ไล่น็อตกึ่งสวยๆครับผม วาล์วทำงานปกติครับ ระบบไฟติดครบทุกจุด ไฟเลี้ยว ซ้ายขวาหน้าหลัง ออกครบหมดครับผม แต่ดังนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องติดง่ายนะครับผม เครื่องเงียบๆเลยท่อผ่าเรียบร้อย ไฟท้ายติดครบ ไฟหน้า เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ เอกสารครบโอน จัดส่งให้ได้ทุกจังหวัดครับผม มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำสักบาทครับ รับรถแล้วค่อยโอนเงินให้ผมนะครับ สนใจทักโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ เฟซบุ๊ก ชินจังตามสบาย ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามไปด้วยนะครับ เครื่องดีเครื่องเงียบๆเลยครับผม เสื้อฝา วาย สอง ครับ ตามนี้ครับผม ชอบมาจัดไปครับผม สวัสดีครับ